แปลกชะมัดเลย ไหนไงไม่ตกใจเลยสักนิดเนี่ย
เอ่อ นี่ก็ตกใจอยู่แล้วนะครับ แถมกลัวมากด้วย
หน้านี้งั้นเหรอ ตกใจอยู่น่ะ เฮ้ย ช่างเถอะ เรามารีบทำกันดีกว่านะ มาซ้ำกันเถอะนะ
คุณไม่ใช่สเปคของผมน่ะครับ
เจ้ามนุษย์มาเรียกทำอะไรของนายเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับไปซะทีหรอครับ
เมื่อนายยอมรับมอบพรหมจรรย์ของนายมาไงล่ะ ถ้าขืนกลับไปนรกโดยยังขาดพลังพรหมจรรย์แล้วก็ ฉันต้องโดนท่านลูซิเฟอร์ลงโทษแน่นอนเลยสิ
สกันกับสองแสนครั้งปฏิวัติ
นาตาเลีย
ว่า
แบบว่าพ่อแม่ของผมจะไม่เข้าใจผิดไปใหญ่แล้วหรอ
ดีจ้า แม่เอาข้าวเช้ามาให้น่ะ ลูกคุณลูกสาว
พ่ออิจฉาเฮ้ย แกภูมิใจมากเลยนะ ไอ้ลูกชาย